สวัสดีค่ะทุกคนรถติดอีกแล้ว ก็เลยมีเวลาอัดคลิปอีกแล้ว โอ้ย ตอนเที่ยงรถก็ติดตายละพระเจ้า พระเจ้ากันจราจร แถวอโศกเพชรบุรีค่ะ ติดมากแล้วก็ร้อนมากด้วย เซ็ง เป็นไงบ้างทำลอนผมโอเคไหม อันนี้เบียร์ ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง จริงๆเขาต้องปล่อยเอาไว้ทั้งคืนเลย มันถึงจะแบบว่า สวยแล้วก็จะเป็นลอนมากกว่านี้ แต่เบียร์แค่นี้พอแล้ว นะคะ ก็ไม่เจ็บหัวนะ เพราะว่ามันเป็นลอนฟองน้ำไงซื้อที่ไดโซะ นะคะ โอเคเลย นี่ ตอนนี้รถก็เคลื่อนตัวได้แล้ว แต่ว่าเซ็งว่ะ ไม่ต้องไปสายแน่ๆเลยวันนี้ไปทำงานด้วยอ่ะ
You made me insecure. Told me I wasn't good enough.
อ๋อ ร้อนด้วยอ่ะอันนี้โปะ ไอ้ทา
You got some
ครีมกันแดดมา
to change about
ให้มันแบบว่ามันร้อนจริงๆตอนเที่ยง
me. I wouldn't wanna be anybody else.
อุ้ย รถกำลังเคลื่อนตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวเบียร์ขับรถก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาทางไหน
Queen, I'm just beautiful me.